เรื่องการทานอาหารกับออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเรื้อรัง สวัสดีค่ะ หมอมิงเองค่ะ หลังจากที่เราได้ฟัง Food Fit for Fine มาหลาย episode แล้ว เดี๋ยววันนี้หมอมิงจะมา wrap up นะคะว่าการทานอาหารกับออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะหมอมิงก็ได้เชิญเพื่อนนะคะ ก็คือคุณหมอพลอยนะคะ จากหน่วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูมาจับเข่าคุยกัน ว่าสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยเรามีอาหารหรือว่ามีการออกกำลังกายยังไงบ้างที่จะเหมาะกับคุณค่ะ โรคเรื้อรังที่เราพูดถึงในวันนี้ค่ะ มันจะมีโรคอะไรบ้างคะหมอพลอย
อ๋อค่ะก็จะมีทั้งโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะคะโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็กลุ่มอ้วนลงพุงค่ะอืมค่ะ
ก็จะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค NCD ที่พวกเราแบบคุ้นเคยกันนะคะ
ค่ะ พฤติกรรมการทานที่เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังต้องยังไงบ้างอะคะหมอมิ้ง
มันมีข้อมูลเยอะก็เลยสรุปมา 4 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือการทานแบบ 2-1-1 1 จานข้าวค่ะ แล้วก็อยากจะให้คนทานผักครึ่งนึง
ค่ะ
แล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตอาจจะเป็นข้าวแป้งขนมปังสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีก1/4เนี่ยเป็นโปรตีน
ค่ะ อืมค่ะ
เหตุผลที่ 2-1-1 เนี่ยมัน work เพราะว่าการที่เราทานผักนะคะ 1 ก็คือได้สารอาหารวิตามินแร่ธาตุเยอะมากเลยนะคะ ช่วยแบบต้านสารอนุมูลอิสระได้
ค่ะ
พลังงานหรือแคลอรี่เนี่ยจะค่อนข้างน้อย สามารถกินได้เยอะปริมาณได้เยอะค่อนข้างอิ่ม
อื
เร็วนะคะ
มค่ะ
เราก็จะไม่หิวระหว่างวัน
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังทานโปรตีนเท่าเดิมก็คือ 1/4 ของจานก็ยังเพียงพออยู่ คาร์โบไฮเดรตหรือว่าข้าวแป้งเนี่ยลดลงทำให้น้ำตาลไม่สูงด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะ
อันนี้สามารถไปปรับใช้กับเมนูอาหารที่เราชอบอยู่แล้ว เช่น ข้าวผัดกะเพราขอเปลี่ยนเป็น ผัดผักใส่กุ้ง
อืม
หรือว่า ผัดกะเพราขอแตงกวาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มให้ผักขึ้นมาได้ถึงครึ่งจาน
อืมค่ะ
แล้วก็ขอข้าวน้อยหน่อย
อืม
ส่วนโปรตีน
ค่ะ
เช่น เนื้อสัตว์นะคะ หมูไข่ไก่ปลาก็ปริมาณไว้เท่าเดิม
อื
อันนี้ก็จะช่วยลดพุงแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ
ม อ๋อค่ะ
ส่วนเทคนิคที่2นะคะ หมอให้ชื่อว่าเหยียบเบรก
อืมน่าสนใจมากค่ะ
ซึ่ง <laughs> คือคนเราเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถูกสร้างมาให้กินเป็นมื้อหลักนะคะ
ค่ะ
เช่นมื้ออาจจะมื้อหลัก3มื้อหรือมื้อหลัก2มื้อแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน
ค่ะ
ทีนี้การที่เราทานอาหารถี่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุก 1-2 ชั่วโมง เช่น ทานข้าวเช้าเสร็จก็ทานเบรกสายใช่ไหมคะ ทานข้าวเที่ยงทานเบรกบ่าย
ค่ะ
แล้วก็มื้อเย็นมีเบรกก่อนนอนอีก
อืม อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยผิดปกติ
อ
ไม่สามารถืจะย่อยอาหารได้ดีนะคะ
ม
แล้วก็การเผาผลาญเนี่ยก็ลดลง
อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้เรานอนหลับไม่ค่อยสบายด้วย ยิ่งทำให้โดยรวมวันรุ่งขึ้นอาจจะหิวมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานเป็นมื้อหลัก
อืม
2-3 มื้อจะดีกว่า
อืม อืมค่ะ
นะคะ อย่างที่3ก็คือ ตั้งชื่อว่าหวานใจแต่จริงๆแล้วคือเป็นหวานแต่ในใจ
อืมค่ะ
<laughs> ก็คือ น้ำหวานเนี่ยค่ะเป็นเช่นน้ำที่มีน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มโซดานะคะชากาแฟที่ใส่น้ำตาลมีรสหวานหรือว่าแม้แต่น้ำผลไม้
ค่ะ อืมค่ะ อาค่ะ
พวกนี้เนี่ยน้ำตาลสูงมากๆเลย
อืม
แล้วก็เวลาที่รับประทานเข้าไปเนี่ยน้ำตาลเนี่ยจะขึ้นดูดซึมในเลือดแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
ทำให้เรามีอาการหนึ่งก็คือ happy ใช่ไหมพี่เคยกินน้ำหวานแล้วชื่นใจใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แต่หลังจากนั้น 2-3 ชั่วโมงเป็นยังไงคะ
หิวค่ะ <chuckles>
<laughs> แบบเหมือน roller coaster เลยค่ะพอน้ำตาลตกเนี่ยเราก็จะรู้สึกหิวหงุดหงิดบางคนมือสั่นใจสั่นเลยพอหิวก็เป็นไงคะไปกินเบรก
อืมค่ะ อื ม ค่ะ
กลับวนไปวนมายิ่งกินน้ำหวานก็จะยิ่งหิวเพราะฉะนั้น
อืม
อยากจะให้ทุกคนนะคะลองปรับมาถ้าทานหวานน้อยได้หวานน้อยถ้าทานไม่หวานเลยได้จะยิ่งดีอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่หิวแล้วก็กินอาหารเหลือแค่มื้อหลัก3มื้อได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไป
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
วิ่งไปร้านสะดวกซื้อไปหาเบรกมาทาน
อืมค่ะ
สุดท้ายค่ะคือเลือกตัวจริงค่ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวสำรองอันนี้พูดถึงอาหาร
อืมค่ะ
สิ่งที่เราเรียกว่า real whole food ก็คืออาหารที่ทำจากอาหารธรรมชาติค่ะเช่น
อืม
เมนูอาหารไทยทั่วไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมเป็นปลาเป็นไข่แล้วก็อาจจะมีข้าวอาจจะมีผักแต่ถ้าเราไปกินของที่ food processing ค่ะหรือการผ่านกรรมวิธี
ค่ะ
ทำให้อาหารเป็นอาหารแปรรูปเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นการใส่สารเข้าไปค่ะเช่นอาจจะเป็นสารกันบูดนะคะสารแต่งสีแต่งกลิ่นซึ่งเขาก็บอกว่าระยะยาวเนี่ยรับทานไปก็ไม่ดีกับสุขภาพเนาะ
อืม อืม
อันที่สองก็คือพอเราเอาอาหารไปเหมือนย่อยแล้วบางส่วนแล้วเอามาคล้ายๆเหมือนปั้นใหม่ให้ออกมาเป็นรูปหน้าตาเหมือนอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม
ร่างกายเราเนี่ยจะรู้สึกอิ่มได้ช้าลง
อืมค่ะ
เคยไหมคะว่ากินขนมถุงกินเข้าไปประมาณเป็นพันแคลไม่อิ่ม
อา
อันนี้ก็แต่ถ้าเรากินอาหารปกติพันแคลนี่คือโอ้เราอิ่มไปจนถึงพรุ่งนี้เลยไม่ต้องทำทั้งหมดนี้ทุกวันก็ได้แต่เราอาจจะเลือก
ค่ะ อืม
mix and match ที่เหมาะกับเราจะได้ไม่เครียดมากแต่ว่าจริงๆเรื่องการกินก็ไม่ใช่อย่างเดียวถูกไหมคะก็ต้องมีเรื่องการออกกำลังกายด้วยก็เลยอยากจะให้หมอพลอยแชร์ว่า
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนไข้เนี่ยโรค NCD หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเราควรจะออกกำลังกายควรออกได้ไหมคะควรออกไหมคะ
ควรออกมากๆค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับแบบทุกๆโรคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงแล้วก็จะมีส่วนช่วยในแง่ของการที่จะทำให้ ควบคุมโรคประจำตัวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
มีประโยชน์หลายด้านเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาเจอหมอมิงอะค่ะเขาก็จะแบบเขาไม่รู้เขาจะเริ่มยังไงอะแบบ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ทั้งชีวิตไม่เคยออกกำลังกายไม่ใช่คนที่อินกับเรื่องนี้แล้วควรจะทำยังไงอะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยแต่ว่าเรามีโรคเรื้อรังอยู่นะคะก็ให้สังเกตค่ะว่าเรามีอาการผิดปกติทางด้านโรคหลอดเลือดหัวใจไหมอาการผิดปกติอย่างเช่น เหนื่อยผิดปกตินะคะมีอาการหอบเหนื่อยในช่วงกลางคืนมีขาบวมผิดปกติอันนี้ก็อาจจะแนะนำว่าจะต้องมาปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกาย
อืม อ๋อใช้เพื่อความปลอดภัยโอเค
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอาการผิดปกติเลยนะคะอาจจะค่อยๆสามารถเริ่มออกแบบเบาๆได้
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นคนที่เขาออกกำลังกายอยู่แล้วเหมือนเขาเริ่มมี
ค่ะ
know how แล้วแล้วเรามีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะให้สังเกตอาการก่อนเป็นหลักนะคะคือถ้าไม่มีอาการออกประจำอยู่แล้วแนะนำว่าออกต่อเนื่องได้เลยนะคะแต่ถ้าเรามีแผนที่อยากจะออกที่หนักขึ้นก็คือเป็นระดับที่หนักมากๆนะคะอันนี้ก็อาจจะแนะนำว่าลองมาปรึกษากับคุณหมอก่อนเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะออกหนักมากๆแต่ถ้ามีอาการยังไงก็ต้องกลับมาเจอหมอก่อนนะคะหลักๆเลยที่จะแนะนำสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ
อืม อืม อา อืม อืม
ค่ะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะจะเป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องประมาณ 20-30 นาทีต่อวันนะคะสามารถออกได้จนถึงประมาณ 50 นาทีต่อวันเลย
โอ้โฮ
ใช่ค่ะโดยที่ใน1อาทิตย์ก็จะแนะนำประมาณ 3-5 วันค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโรคเช่นเรื่องของเบาหวานไขมันในเส้นเลือดสูงอาจจะแนะนำให้ออกประมาณ 5-7 วันเลยค่ะก็คืออยากให้มีการออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ย
อืม
เป็นประจำ
ปัญหาที่คนไข้ชอบบอกก็คือเขาไม่ค่อยมีเวลา อย่างงี้หมอพลอยมีคำแนะนำยังไงไหมคะ
ค่ะ ถ้าไม่มีเวลาเลยส่วนใหญ่ก็จะมักจะแนะนำให้เพิ่มกิจกรรมทางกายตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะอาจจะจอดรถไกลขึ้นเพื่อให้แบบเดินแบบมี
อืม อ๋อ
กิจกรรมการเดินที่นานขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงระหว่างวันช่วงกลางวันพอทานอาหารเสร็จนะคะพักประมาณสักแบบครึ่งถึง1ชั่วโมงก็มีกิจกรรมที่แบบไปเดินรอบๆสถานที่ทำงานด้วยก็ได้
อืม
ใช่ค่ะอาจจะแนะนำให้เพิ่มกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้นหรือว่าลุกให้บ่อยขึ้นเช่นเรานั่งทำงานออฟฟิศนั่งบนโต๊ะนานๆนะคะก็อาจจะลุกเดินเข้าห้องน้ำลุกไปทำกิจกรรมให้บ่อยขึ้นเพื่อลดแบบพฤติกรรมของการเหนื่อยนิ่ง
อ๋อหรือ sedentary lifestyle ที่เขาพูดกันบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
มันเป็นปัญหาของคนทำงานจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วในผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยเรามีข้อห้ามไหมคะว่าแบบเออใครบ้างที่อาจจะควรยังไม่เริ่มออกกำลังกายหรือว่าควรจะไปพบแพทย์ก่อน
ค่ะข้อห้ามสำหรับการออกกำลังกายเลยนะคะหนึ่งก็คือว่าคนที่ยังไม่สามารถควบคุมโรคประจำตัวได้นะคะ
อืม
ถ้าอย่างคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงถ้าความดันขณะพักตัวบนเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า systolic blood pressure นะคะมากกว่า 180 มิลลิเมตรประหลอดหรือว่าและความดันตัวล่างหรือความดันตัวล่างที่มากกว่า
อืม
110 มิลลิเมตรประหลอดอันนี้ก็ยังไม่แนะนำว่าให้เริ่มนะคะ
อ๋อ สูงมากๆ
ก็ ใช่ค่ะควรจะเจอกับคุณหมอเพื่อปรับยาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ2ในคนที่มีโรคเบาหวานนะคะถ้ายังไม่สามารถควบคุมได้คือน้ำตาลสูงมากหรือว่ายังมีภาวะน้ำตาลต่ำที่มีอาการอยู่บ่อยๆก็แนะนำว่าอยากจะให้ควบคุม
อืม อืม
ในเรื่องของระดับน้ำตาลให้ได้ดีก่อนนะคะ อื่นๆก็อย่างเช่นคนไข้ที่มีเรื่องของไทรอยด์มีค่าเกลือแร่ในร่างกายที่ไม่เหมาะสมนะคะ ในวันที่เป็นไข้หรือไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแนะนำให้เลื่อนการออกกำลังกาย
ไม่ต้องฝืน
ใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องฝืนเพราะว่าอาจจะได้โทษจากการออกกำลังกายมากกว่า
สรุปว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย การปรับไลฟ์สไตล์หรือการปรับอาหารเนี่ยสามารถช่วยรักษาโรคได้เยอะเลยใช่ไหมคะนอกจากนั้นการออกกำลังกายก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายไม่ได้ห้าม แถมยังมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรังในทุกๆโรคด้วย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละโรคค่ะ
แต่ว่าการปรับพฤติกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับอาหารหรือการออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ควรจะหักโหมจนเกินไปนะคะควรจะปรับให้เหมาะกับวิถีชีวิตแล้วก็สุขภาพอายุแล้วก็ร่างกายของแต่ละคนเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยมีความฟิตนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็ทำได้ต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ